สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมครับผมอาจารย์ Siam Channel นะครับเจ้าของเพจ Siam Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านเนี่ยนะครับมาเรียนรู้นะครับในเรื่องของการซื้อขายกับทางเพจ Siam Channel นะครับแล้วก็การประเมินราคา นะครับนี่จะว่านะครับนักสะสมมือใหม่นี้นะครับได้ส่งข้อมูลมาที่ทางช่องหรือว่าทางเพจของเราเนี่ยจำนวนมากนะครับอันดับแรกเลยนะครับต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า Siam Channel เนี่ยนะครับไม่มี Facebook หรือไม่มีเพจใน Facebook นะครับเราติดต่อซื้อขายกันทาง ไอ ดี นี้เท่านั้นครับนี่คือช่องทางติดต่อครับมี ไอ ดี มี คิว อาร์ Code ให้นะครับช่องทางติดต่อเราช่องทางที่ดูข้อมูลของเราก็คือมีแค่ YouTube เท่านั้นนะครับไม่มีในเรื่องของเพจ Facebook หรือว่านะครับในเรื่องของนะฮะอ่าเกี่ยวกับช่องทางอื่นนะครับยกเว้น ไลน์ ไอ ดี ที่เราให้ในคลิปของ YouTube เท่านั้นนะครับทุกคนครับมีเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ได้ส่งเหรียญนี้มาหาเรานะครับมาหาเรานะครับเป็นเหรียญเรียกว่าเหรียญซีเกมนี้นะครับนี่ฮะแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญสิบบาทวาระนี้มาหาเราซึ่งขอประเมินราคามาที่ เก้าแสน บาทนะครับต้องทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับต้องตะลึงเลยถ้าพูดถึงราคานี้ผมขออนุญาตเตือนภัยนิดนึงเนื่องจากตอนนี้เนี่ยนะครับทางด้านของมิจฉาชีพมีการระบาดอย่างหนักหน่วงเลยขออนุญาตเพื่อนๆทุกคนนะครับครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับพี่ๆน้องๆทุกคนช่วยแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นทานให้กับนักสะสมได้ทราบกันด้วยนะครับในเรื่องของการซื้อขายจริงๆนี้นะครับเพจที่รับซื้อจริงๆเนี่ยนะครับเขาจะไม่มีการทำใบรับรองเหรียญหรือธนบัตรหรือว่าจะเป็นใบอะไรต่างๆที่ต้องให้นะครับผู้ที่ขายนั้นเสียเงินเสียทองนะครับไม่มีอย่างเด็ดขาดถ้าเกิดว่าใครที่ขอทำใบรับรองนั้นแล้วทำให้ท่านโอนเงินนั้นคือมิจฉาชีพครับตอนนี้มีการนะครับแตกตื่นกันอย่างมากในตลาดนักสะสมนะครับเนื่องจากว่านะครับเพื่อนๆหลายคนนี่นะครับก็นะครับส่งเหรียญบาทที่ไม่มีราคาหรือว่าราคาต่ำๆเนี่ยนะครับผลิตเยอะๆที่ไม่มีการเล่นหากันจริงในตลาดเนี่ยส่งเข้าไปทางมิจฉาชีพก็จะประเมินราคามาค่อนข้างที่จะแพงเลยเหรียญละหมื่นสองหมื่นแสนสองแสนล้านสองล้านนะครับแล้วก็จะขอใบรับรองมาก็แน่นอนแล้วครับนะครับถ้าเกิดว่าเป็นนักสะสมมือใหม่ที่ไม่มีความรู้นะครับหรือว่ายังไม่รู้เรื่องราวของราคาเหรียญเลยท่านก็เข้าใจว่าเหรียญที่อยู่ในมือของท่านเนี่ยมีราคาเป็นแสนเป็นล้านอย่างที่มิจฉาชีพบอกนะครับแล้วเขาก็จะขอใบรับรองมาท่านไม่เคยค้าขายเลยก็จะมองว่านะครับต้องทำใบรับรองในการค้าขายครับก็ต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพจที่รับซื้อจริงๆจะไม่มีการทำใบรับรองแต่อย่างใดอย่างเช่นที่ Siam Channel นะครับเราไม่รับรองใบอะไรทั้งสิ้นนะครับท่านแค่ส่งภาพประเมินราคาเพื่อนๆส่งภาพประเมินราคามาถ้าผมอ่านถ้ามีราคาผมจะเขียนนะครับในเรื่องของราคาใส่หน้าโปรไฟล์ไปเลยกลับไปทันทีนะครับไม่มีการเรียกร้องให้ทำใบรับรองแต่อย่างใดนะครับถ้าเกิดว่าผมอ่านแล้วนะครับไม่ได้ประเมินกลับนั่นคือไม่มีราคาแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าท่านส่งเหรียญที่ผมไม่มีการประเมินนี่นะครับไปที่มิจฉาชีพนะครับก็จะมีการประเมินกลับมาเป็น เจ็ดแสน แปดแสน เก้าแสน เหมือนกับเหรียญนี้เหมือนกับเหรียญเสียสิบบาทแบบนี้นะครับก็จะมีประเมินมา แปดแสน เก้าแสน บาทแล้วทำให้ท่านเนี่ยเข้าใจผิดนะครับว่า Siam Channel เนี่ยนะครับไม่ได้ซื้อจริงเนื่องจากไม่มีเงินซื้อหรือเปล่า นะครับก็ต้องบอกว่านะครับพอท่านทำไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขอใบรับรองพอขณะที่ขอใบรับรองก็จะมีการโอนเงินเป็นค่าใช้จ่ายนะครับในเรื่องของการทำใบรับรองแล้วทุกคนก็โอนเงินไปและมิจฉาชีพก็จะตอบกลับมาเพื่อเพิ่มในเรื่องของการหลอกลวงเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของขอค่ากล่องค่าส่งอะไรต่างๆและทำให้ท่านสูญเสียเงินนั้นจำนวนมากครับมีหลายคนที่ส่งข้อมูลมาที่ Siam Channel นะครับบางคนหมดไป สี่พัน ห้าพัน บาทสูงสุดหมื่นกว่าบาทก็มีนะครับในตอนนี้และที่สำคัญครับนะครับใหม่ล่าสุดเลยข้อมูลใหม่จากทีมงานของ Siam Channel นะครับคือนอกจากจะมีการเปิดในเรื่องของการทำใบรับรองแล้วยังมีการนะฮะออกคลิปออกมาใหม่นะครับทีนี้มาเป็นเชียน่าเป็นจีนเป็นญี่ปุ่นเป็นต่างประเทศออกมานะครับและประเมินราคาค่อนข้างที่จะแพง over perfect ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยก็แน่นอนครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านเนี่ยอาจจะไม่มีความรู้ใช่ไหมครับไม่เคยซื้อขายใช่ไหมครับเลยเข้าใจว่าเหรียญที่อยู่ในมือมีราคาสูงขนาดนั้นใช่ไหมครับและทีนี้ก็มีการนะฮะส่งการประเมินและทำใบรับรองนะครับเนื่องจากว่าผมไม่ได้โกรธเพื่อนๆนะครับไม่ได้ว่าเพื่อนๆนะครับนะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็ต้องการเงินนะครับถ้ามีราคาสูงขนาดนั้นก็เต็มใจที่จะขายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยนะครับพอทำใบรับรองเสร็จโอนเงินเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าทุกคนจะหล่นหลอกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการประเมินราคาเหรียญนะครับฝากแชร์คลิปนี้หน่อยแล้วกันนะครับนะครับไม่มีการทำใบรับรองแต่อย่างใดโปรดระวังนิดนึงนะครับมิจฉาชีพได้เริ่มแคปหน้าจอของช่องที่มีชื่อเสียงไปตั้งเพจนะครับโดยการเป็นเพจปลอมขึ้นมาเพื่อหลอกลวงประชาชนเอาชื่อเสียงไปหากินเพื่อหลอกลวงกับประชาชนหรือนักสะสมมือใหม่ที่ไม่มีความรู้นะครับผมย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับในกลุ่มนักสะสมทุกๆจุดนะครับที่ซื้อขายจริงไม่มีการทำใบรับรองหรือใบอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการเสียเงินนะครับเพื่อที่จะซื้อเหรียญของคุณนะครับแต่ถ้านะครับมีมีการส่งภาพมาและมีการประเมินไปเนี่ยนะครับมีการซื้อจริงนะครับแต่ไม่ต้องทำใบรับรองนั่นเองครับขออนุญาตฝากแชร์คลิปนี้หน่อยแล้วกันนะครับขอฝากเตือนภัยไปถึงนะครับ เอฟ ซี ของเราทุกคนแล้วก็เพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ที่ไม่มีความรู้ครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ Siam Channel ไม่มีการทำใบรับรองในการซื้อขายแต่อย่างใดครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะได้รับความรู้นะครับเพื่อนท่านใดชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็กดคำว่าขอบคุณใต้คลิปเพื่อมอบเป็นกำลังใจให้อาจารย์ Siam Channel ด้วยแล้วกันนะครับจะออกมาทำคลิปดีๆเพื่อมาเตือนภัยให้กับเพื่อนๆนักสะสมในทุกๆคลิปที่มีข่าวสารในตลาดนักสะสมครับ
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ